สำหรับท่านทั้งหลายชอบสีอะไร สีแดง หรือว่าสีเขียว หรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีขาว จะทำกองไหนมันก็มีสภาพเหมือนกัน กสิณไม่มีอะไรยากเป็นของง่ายๆเป็นกรรมฐานหยาบชอบกองไหนชอบสีอะไรเพ่งสีนั้น แล้วก็ทำตัวอย่างอย่างพระในช่างทองหลับตาไปก็นึกถึงภาพ สีอะไรนึกถึงสีนั้นนึกถึงชื่อสีนั้น จนทั้งสีนั้นทรงตัวไม่ต้องลืมตามาดูใหม่ จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่นึกขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นติดตาทันที อย่างนี้เรียกว่าอุคคหนิมิตเบื้องต้น แต่สีนั้นค่อยคลายจากสีเดิม จากเหลืองจากแดงจากเขียวมาเป็นเหลืองอ่อนๆจนทั้งเป็นสีขาว ยังต้องเป็นประกายแท่งทึบ มันเป็นสีขาวแท่งทึบใหญ่ จะบังคับให้อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้บังคับให้ใหญ่ก็ได้ อย่างนี้ชื่อว่าเข้าถึงอุปจารสมาธิเต็มภาคภูมิ ถ้าสีนั้นกลายเป็นประกายพฤกษ์สีกสิณนี่เหมือนกัน จะเป็นกสิณกองไหนก็เหมือนกันทำไปแล้วสีต้องเป็นประกายพฤกษ์หมด ถ้าเป็นประกายพฤกษ์แสดงว่าจิตเข้าถึงฌาน ขณะที่เพ่งสีเส้นกสีกสิณที่เป็นประกายพฤกษ์นั้นแต่ปรากฏว่าไม่รู้หายใจหรือเปล่า มีสภาพผลไม่หายใจใจสว่างโพลง จิตไม่รับสัมผัสภายนอกหูไม่ได้ยินเสียง ยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่รู้แต่ความจริงพระเจริญกรรมฐานในยุงไม่กินลิ้นไม่กัด ถ้าจิตเป็นฌานในยุงลิ้นไม่ ทำแน่ ท่านก็ควรจะพิสูจน์ดู แล้วต่อไปเวลากลางวันกลางคืนก็ตามถ้าท่านไปทางไหนจิตของท่านไม่ทิ้งอุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน หรือว่าทุติยฌานฌานที่สองยุงมันไม่ชอบ ยุงไม่ชอบกัด ยุงมันเกลียดคนใจดี เป็นนั้นว่าเป็นเครื่องพิสูจน์จิตของตน ในเมื่อจิตเข้าถึงทรงจิต จับไปกายพฤกสว่างสวัยใจลุกโผล่ใจสว่างโพลง แล้วก็มีอารมณ์คล้ายกับไม่รู้สึกว่าให้ใจนั่นคือฌานสี่ ถ้าทรงอยู่ได้อย่างนี้ก็ดี ทำไม่ได้ไม่ถึงนึกถึงศีลได้ก็ใช้ได้ แล้วก็ใช้จิตใจพิจารณาไปถึงขันธ์ห้าตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของพระช่างทอง เรื่องพระโสดาสกิทาคานาคาไม่มีความหมายกลายเป็นพระอรหันต์ไป